ไงทุกคน สวัสดีครับ ผมออกมาจาก docmaw Channel วันนี้เราอยู่กับกระเป๋าใบใหม่ หาซื้อง่ายๆ ที่ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านท่าน ยี่ห้อนี้ครับ Easy and Perfect คือยี่ห้อนี้ถ้าทุกคนจำได้นะ มันจะเป็นยี่ห้อเดียวกับหูฟังที่ขายอยู่ในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นะ เราพูดได้ใช่ไหมตรงนี้เราพูดได้นะ เราไม่ได้สร้างความเสียหายให้ใครใช่ไหม Easy and Perfect เป็นชื่อยี่ห้อของหูฟังบลูทูธที่ผมใช้แล้วผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่วันนี้เรารู้สึกแปลกใจมากที่เรามาเจอกับ Easy and Perfect ในเวอร์ชั่นของกระเป๋า มันเป็นกระเป๋าเป้ แล้วก็มีกระเป๋าลูกอีกสองใบอยู่ในแพ็กเกจเดียวกัน ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า ผ่านไปผ่านมาก็น่าจะสนใจอะเนาะ คือพอเห็นแล้วรู้สึกว่า เอ้ย เราจะซื้อมันมาใช้ดีหรือเปล่านะ เพราะว่ากระเป๋าใบเก่ามันก็แบบ อืม น่าจะได้เวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนอะไรสักอย่าง เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ถ้าใครที่กำลังสนใจจะซื้อนะครับ หรือว่าเห็นว่ามันมีขายอยู่ที่เซเว่นใกล้บ้าน ก็ลองดูคลิปนี้เป็นการประกอบการตัดสินใจดูนะว่าข้างในมันเป็นยังไงนะ มันสามารถใส่อะไรยังไงได้บ้าง และมันจะทำให้ชีวิตเราเวลาที่เราเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่น หรือไปเที่ยวไปไหน พูดไปเรื่อยเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋าเป้พร้อมกระเป๋าลูกอีกสองใบในหนึ่งแพ็กเกจจิ้งราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับ Easy and Perfect Bag ครับผม คลิปนี้ไร้สาระมากเลย ลาก่อนนะเพื่อน แล้วเราจะคิดถึงนาย ไปเถอะ เราคงลานายได้แค่นี้นะ อย่าร้องไห้ล่ะ สักวันหนึ่งเราอาจจะได้เจอกันอีก คลิปนี้ไร้สาระมากเลย มาดูกันนะครับว่าข้างในกระเป๋าใบนี้มีอะไรบ้าง นี่ อย่างแรกเลยนะ ซิปตัวนี้เป็นแบบสองซิป ซ้ายและขวา แบบนี้นะครับ นี่ และทางด้านในก็จะมีกระเป๋าลูกอีกหนึ่งใบแบบนี้เห็นไหม ปึ๊บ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  ถูถูถูดันไม่เกรงใจใคร <laughs> และในกระเป๋าก็มีอีกหนึ่งกระเป๋า นี่ กระเป๋าทั้งสามใบนี้นะครับ ใบเล็ก ใบกลาง แล้วก็ใบใหญ่สุด มาดูใบเล็กก่อนนะ เห็นไหม มันจะมีแบบไม่มีโลโก้อะไรเลย ผิวสัมผัสเหมือนกับกระเป๋าทั้งสามใบนะครับ แต่จะมีนี่ เหมือนจะเป็นที่สำหรับห้อยข้อมือ แต่ผมเป็นข้อมือผู้ชายใส่ไม่ได้ครับ เต็มที่ได้ประมาณสามนิ้ว สี่นิ้วเต็มที่ได้แค่นี้ โดยส่วนตัวผมคิดว่าไว้ใส่เศษตังค์หรือไม่ก็โทรศัพท์มือถือนะ ทางด้านในไม่มีอะไรเลย ก็บุด้วยเหมือนเป็นผ้ายาง การตัดเย็บถือว่า รับได้ แค่นี้สำหรับกระเป๋าใบเล็ก ปุ๊บอืมและนี่คือใบที่สอง ใบนี้ผมรู้สึกชอบเป็นพิเศษนะ เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าที่กระทัดรัด เวลาเราจะไปร้านกาแฟ หรือว่าจะไปตลาดนะก็จะใช้กระเป๋าใบนี้ในการใส่สิ่งของ สำหรับกระเป๋าใบนี้นะครับ ก็จะมีสายยาวแบบนี้เลยนะถอดไม่ได้ แต่สามารถจะปรับได้ เห็นไหมปรับได้ ทางด้านนี้เป็น หูแบบยึดล็อกแล้วก็มี ตัววัสดุที่เป็นเหล็กในการยึดเข้ากับกระเป๋าอีกทีนึง ส่วนทางด้านนี้เย็บติดกับกระเป๋าไปเลย ด้านหน้ามีสกรีน Easy and Perfect เอาไว้นะครับ กระเป๋าก็ไซส์ไม่ใหญ่กำลังดีนะลองดูเทียบกับใบหน้า พอได้เนาะ จะมีช่องใส่ของอยู่สองช่อง ช่องแรกนี่ประมาณนี้ ขนาดก็ใหญ่ดี มือล้วงเข้าไปได้ แต่การตัดเย็บทางด้านใน อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มีซิปทางด้านนอกด้วย เป็นอีกหนึ่งช่องที่สามารถเอาไว้ใส่สิ่งของได้ ล้วงเข้าไปข้างในได้ แล้วก็ทางด้านบนก็มีช่องว่างสำหรับใส่ของด้วยเหมือนกัน สมมุติว่าเราใส่ของที่มันสามารถพับได้ได้ได้เนี่ย เราก็สามารถที่จะแบบ วางตั้งหรืออย่างโทรศัพท์มือถือนะ เราก็สามารถใส่ให้มันเกยขึ้นมาข้างบนนี้ได้เหมือนกัน เป็นอีกหนึ่งใบที่ดูแล้วกระทัดรัดดี แต่นี่คือผมไม่ชอบนะ ดูนี่จะจะจะให้ดูนี่เห็นไหม งานตัดเย็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ดีขึ้นแล้ว ผ่านไป อืม และใบสุดท้ายคือกระเป๋าเป้ใบนี้ครับทุกคน เป็นกระเป๋าเป้ใบใหญ่ ที่สวยมาก เวลาที่ตัดสินใจซื้อผมตัดสินใจซื้อเพราะว่าใบนี้แหละ ผมไม่ได้ตัดสินใจซื้อเพราะว่าใบเล็กนะครับ ผมถือว่าใบเล็กเป็นของแถม แต่ใบนี้คือของจริงที่เราอยากได้ อยากให้ดูดีไซน์ทางด้านนอกมันก็ดูเรียบหรูดี นะ มันดูสะอาดสะอ้านในความรู้สึกของผม สกรีน Easy and Perfect ไว้ตรงนี้เป็นชื่อโลโก้ยี่ห้อนะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับกระเป๋าเป้ใบนี้นะ ใบนี้เนี่ยมีช่องใส่ของขนาดใหญ่ ทางด้านนี้ แล้วก็มีช่องสำหรับใส่เอกสารหรือแท็บเล็ตอีกหนึ่งช่อง ที่สำคัญทางด้านในนี่ มันมีช่องสำหรับเอาไว้เสียบ power bank เอาไว้ในกระเป๋า แล้วก็มีช่อง ต่อมาทางด้านนอก เห็นไหมเนี่ยอยู่เนี่ย เราเอาโทรศัพท์มือถือเสียบเข้าตรงนี้แล้วก็ชาร์จแบตระหว่างที่สะพายได้ มันออกแบบมาไว้แบบนั้น แล้วก็นี่ช่องสำหรับใส่ รูหูฟัง ถ้าเราจะเอาโทรศัพท์มือถือไว้ในกระเป๋าก็สามารถเอาไว้ได้ แล้วก็ต่อรูหูฟังผ่านทางรูนี้ สะพายเป้ไปฟังเพลงไปได้ ช่องใส่เอกสารหนึ่งช่องทางด้านหน้า ไม่ลึกเท่าไหร่ สุดแค่นี้เอง ได้แค่นี้ แล้วก็ ที่ใส่ขวดน้ำ อีกสองสองช่องทางด้านข้าง เห็นไหม อืม สายสะพาย นิ่มแต่ไม่นิ่มมาก เป็นช่องเหมือนรังผึ้ง ทางด้านนี้ แล้วก็ทางด้านนี้เหมือนกัน หูสำหรับ ไว้จับกระเป๋าขึ้น สายกระเป๋าเย็บ เย็บดีอยู่นะ ความรู้สึก เย็บดี งานตัดเย็บใบนี้ถือว่าใช้ได้ คิดว่าจะคุ้มค่าไหมสำหรับราคา สองเก้าเก้า กับกระเป๋า สาม ใบที่ได้รับมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า กระเป๋าใบใหม่จะสามารถใส่สัมภาระของผมได้แค่ไหน ไปดู เริ่มต้นด้วย External Hard Disk หนึ่งตัว iPad หนึ่งเครื่อง เศษตังเหรียญ แล้วก็ เอียปลั๊ก ยาแก้ท้องเสีย ขวดน้ำ กระเป๋าเงิน สายชาร์จ เครื่องยิงแก๊สแบบพกพา มีดเกอร์เบอร์สำหรับเดินป่า ขนมแก้หิว power bank สามหมื่น มิลลิแอมป์ตัวที่หนึ่ง power bank สามหมื่น มิลลิแอมป์ตัวที่สอง โทรศัพท์มือถือสำรอง ชุดยาสามัญประจำบ้าน แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้ปวดท้อง ยานอนหลับ หูฟังบลูทูธ ปากกาน้ำเงิน ปากกาแดง แหนบ กระดาษทิชชู่ และนี่ก็คือของทั้งหมดที่ผมใส่ไว้ในกระเป๋าเป้ใบสีดำ เวลาที่ผมออกไปไหนมาไหน ผมก็จะใช้กระเป๋าเป้ใบนั้นในการขนของ และในวันนี้เราจะมาใส่กระเป๋าใบใหม่ของเรา มาดูกันนะครับว่าจะสามารถจุได้สักเท่าไหร่ รู้ไหมถ้าเป็นเป้ใบใหญ่แบบนี้มันก็ใส่ของได้เยอะดีอะ แต่บางทีเราเองก็ไม่จำเป็นต้องขนเยอะขนาดนี้เนาะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะไปไหนมากกว่า จะได้ไม่ต้องสะพายให้หนักนะ ขวดน้ำไว้อย่างนี้ power bank เราใส่ไว้พร้อมกับสายชาร์จตัวนี้ เห็นไหม ปึ๊บ ใส่ได้ไหมล่ะทีเนี้ย นี่ แล้วเราก็เสียบตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็เอาลองมาชาร์จอะไรดูสักอย่างหนึ่ง นี่ เป็นไง สะพายไปชาร์จไปเป็นไง เท่ดีนะ เศษเหรียญพวกนี้น่าจะเอาไว้ในกระเป๋าใบเล็ก แล้วก็ พวกยาสามัญประจำบ้าน ของจุกจิกเล็กๆน้อยๆก็น่าจะเอาไว้ในนี้ เอา iPad ไว้ตรงนี้ นี่ ใส่ได้พอดีเลย ทีนี้เรามาดูว่าถ้าผมเอาโน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วมาใส่จะใส่ได้ไหม นี่ โน้ตบุ๊ก สิบห้าจุดหก นิ้ว เฮ้ย ใส่ได้ว่ะ ใส่ได้ทุกคนใส่ได้ เป๊ะด้วย พอดีเลย มีที่ว่างเหลือพอที่จะเอา iPad ใส่ด้วย นี่ โอ้โห นะ เอาเรื่อง โอ้ แต่ พอดีกระเป๋าเลยอะ และนี่คือกระเป๋า Easy and Perfect ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยในหนึ่งชุดจะมีมาให้ถึง สาม ใบ ใครที่กำลังสนใจอยู่ดูในเซเว่นแล้วเอ๊ะไม่รู้ว่าจะซื้อดีหรือเปล่าดูรีวิวของผมเพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า เราจะได้อย่างที่ผมเพิ่งรีวิวไปเมื่อตอนแรกนี่แหละ ก็ลองคิดลองคำนวณกันดูนะครับว่าจะคุ้มค่ากับเราไหม แต่โดยส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าตัววัสดุด้านนอกเนี่ย เราโอเคนะ มันดูสวย มันดูพรีเมียม มันดูเรียบร้อย แต่เรื่องของการตัดเย็บอันนี้ก็ต้องตินิดนึง ก็อย่างที่เรารู้นะ มันราคาแค่นี้นะ การตัดเย็บก็อาจจะไม่ได้ เรียบร้อยอะไรมากนักเนาะ อีกหนึ่งอย่างที่ผม ไม่ชอบก็คือช่องใส่ของมันมีน้อยไปหน่อย อย่างกระเป๋าใบใหญ่อย่างเงี้ยถ้ามันมีช่อง ซิปทางด้านในอะไรเพิ่มเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราเก็บของได้เป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ ดูเป็นระเบียบมากขึ้น อย่างกระเป๋าใบเล็กอันเนี้ยถ้ามันมี ช่องอีกสักช่องหนึ่งทางด้านในเนี่ยมันจะดีมากๆเลย หรือแม้กระทั่งกระเป๋าใบนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าด้านในมันมีช่องสำหรับใส่ปากกาใส่ยาดม มันจะดีมากกว่านี้ กระเป๋าใบใหญ่ สำหรับช่องเสียบ power bank เนี่ยผมชอบนะ แต่ถ้ามันมีช่องเอาไว้เก็บ power bank ส่วนตัวเลยทางด้านในแยกมาอีกเฉพาะอีกช่องหนึ่งเนี่ยจะดีมากกว่านี้อีก เพื่อที่เราจะได้วาง power bank ได้ไม่ให้มันขยับเลื่อนไหล แล้วก็วางโทรศัพท์ได้ เพราะมันมีช่องรูหูฟังตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้าเราเอาของไปวางไว้เลยเนี่ย มันไม่มีช่องเฉพาะของมัน มันก็อาจจะโดนของอย่างอื่นทับจนเสียหายได้ ตรงนี้ผมรู้สึกไม่ชอบ แต่มันก็มีวิธีแก้ไข แต่ไหนๆทำมาแล้วอ่ะก็ทำให้มันดีเลย ดีกว่าใช่ไหม ที่ผมประทับใจอีกอย่างคือมันใส่โน้ตบุ๊กหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วได้ อันนี้ผมว้าวมากนะ คือโน้ตบุ๊กของผมเนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กที่ไซส์ใหญ่ แต่กระเป๋าใบนี้ถูกออกแบบมาให้ใส่โน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วได้ และมันฟิตกระชับพอดีเลย มันก็เลยทำให้เวลาเราแบกโน้ตบุ๊กไปเนี่ย มันดูแบบ มันดูเรียบร้อย มันดูไม่เทอะทะ ราคา สองเก้าเก้า สำหรับผม ผมมองว่าคุ้มค่า คุ้มราคาครับ ถ้าคุณผู้ชมกำลังลังเลสงสัยกับกระเป๋า สาม ใบนี้ในราคา สองเก้าเก้า ที่คุณเห็นในร้านสะดวกซื้อ ก็ดูคลิปของผมเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจว่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณจะได้อะไรไปบ้างนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบคลิปนี้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ กด subscribe กดติดตามช่องของเรา แชร์ข้อมูลนี้ให้คนที่สนใจ ส่งต่อข้อมูลนี้ให้คนที่คุณรักนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สังคมของเราจะน่าอยู่ถ้าเรารู้จักการแบ่งปัน สองร้อยเก้าสิบเก้า คุณจะได้เท่านี้แหละครับ มันคุ้มค่าหรือเปล่าสำหรับคุณอยู่ที่คุณเป็นคนตัดสินใจ สวัสดีครับ ส่วนตัวผมไปกินกาแฟก่อน จุ๊บ